นี่จะมาสอนวิธีการแชร์ตำแหน่งในแอปพลิเคชัน LINE ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่ LINE นะ เราก็เลือกว่าเราจะแชร์ตำแหน่งให้ใคร ก็คือจะ ส่งไปให้ใครดู สมมุติว่าอันนี้จะส่งหาป้าแก้วก็เลือกไปที่ป้าแก้ว แล้วก็กดเครื่องหมายบวกมุมซ้ายล่าง แล้วก็ไปตรงคำว่าตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม กดไปทีนึง เอาละ ทีนี้ก็เช็คดูว่าตำแหน่งที่มันขึ้นเนี่ย มันตรงกับที่เราอยู่หรือเปล่า เช็คง่ายๆก็แค่ดูว่า ดูจังหวัดก็ได้ถนนศรีราชาหนองยายบู ใช่ ตรงเนี้ยที่เราอยู่ถนนศรีราชาหนองยายบู ถ้าใช่แล้วก็กดแชร์ตำแหน่งที่ตั้ง กดไปเลย มาแล้ว แค่นี้เอง เสร็จแล้วง่ายๆ ถ้าสมมติว่าป๊าได้รับใช่ไหม สมมติอันนี้ป๊าเป็นป๊านะ ป๊าได้รับแล้วป๊าจะเปิดกดเข้าไปดูใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปดู แต่ว่าอันนี้น้องรัฐนั่งอยู่ตรงหมู่บ้านมนตรีนะ ต้องกดไปที่ป๊านะ สมมติเราเข้าไปดูอันนี้ อ้าว กดนานไปหน่อย เอาใหม่ กดทีเดียวเบาๆ มาแล้ว ตรงนี้คือตำแหน่งที่ป๊าแชร์มาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะนำทางก็ไปที่ ปุ่ม3เม็ดบน ปุ่ม3เม็ดที่มันอยู่ข้างบนขวามือนี่ ตรงนี้ กดเข้าไป เลือกคำว่าเปิดแผนที่ แล้วก็กดไป นี่ไงมาแล้ว มันจะขึ้นว่า 1 ชั่วโมง 10 นาที ก็คือจากบ้านน้อยไปบ้านป้า 1 ชั่วโมง 10 นาที ถ้าเกิดว่าจะให้มันนำทางก็กดตรงรูปรถอะ สีฟ้าล่างนะ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่ไง มันจะบอกเส้นทาง ให้นี่น้องจะขยายให้ดู จะพาไปเส้นนี้ ผ่าน 331 ทางนี้ นี้ พอกดเริ่ม เรียบร้อย นำทางแล้ว ถ้าเกิดอยากจะยกเลิกการนำทางก็ให้กดปุ่มเครื่องหมายกากบาทมุมซ้ายล่าง เรียบร้อย ทีนี้น้องถอยออกแล้วนะ ถอยออก ถอยออกก็กดปุ่มย้อนกลับที่อยู่ตรงหน้าจอข้างล่างขวามือป้า เรียบร้อย ลองทำดูนะ ถ้าไม่ได้ก็ LINE มาบอก บ๊ายบาย